Hello everyone, welcome to English Classroom. Today we are going to learn about must and have to. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ must และ have to กันนะคะ ซึ่งสองคำนี้นะคะมีความหมายเหมือนกัน นั่นก็คือแปลว่าต้องหรือจำเป็นต้องนะคะ แต่ใครที่มีอาการแบบนี้บ้างคะ ว่าเมื่อไหร่จะต้องใช้ must และเมื่อไหร่จะต้องใช้ have to สองคำนี้มีความหมายเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่ใช้พูดในสถานการณ์ที่แตกต่างกันสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ must และ have to กันนะคะ ส่วนท้ายคลิปครูฝนก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ สิบ ข้อ อย่าลืมทำส่งครูฝนด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องการใช้ must และ have to กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าการใช้ must กับ have to ใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ must แปลว่าต้องนะคะ ใช้ในกรณีที่เราคิดเองว่าสิ่งนั้นน่ะจำเป็นต้องทำหรือเป็นความเชื่อนะคะ ซึ่งโครงสร้างประโยคก็คือ must บวก verb infinitive ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือกริยารูปเดิม ไม่ผัน ไม่เปลี่ยน แล้วก็ไม่เติมนะคะจำไว้นะ infinitive ก็คือกริยาช่องที่หนึ่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคในการใช้ must กันนะคะ I must go to the hospital. ฉันต้องไปโรงพยาบาล ซึ่งเป็นความคิดของเราเอง ถูกไหมคะ ที่ว่าต้องไปเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่สบายถึงต้องไปโรงพยาบาลนะคะ นักเรียนสังเกต verb infinitive คำว่า go ตัวสีแดงนะคะ เห็นไหมคือ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ จะอยู่หลัง must ดูประโยคต่อไปนะคะ ก็คือประโยคที่สอง I must finish this work today. ฉันต้องทำงานนี้ให้เสร็จวันนี้ อืม ตัวเราคิดเอง ถูกต้องไหมคะ คิดว่าเราจะต้องทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จวันนี้ เพราะฉะนั้นใช้ must finish นักเรียนสังเกตคำว่า finish เป็น verb infinitive นะคะ ตามหลัง must ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สาม That movie is very funny. You must watch it. หนังเรื่องนั้นน่ะสนุกมาก คุณต้องดูมันนะ เห็นไหมเป็นความคิดของตัวเราเองใช่ไหมคะ ซึ่งจะบอกคนอื่นว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันสนุกนะ คุณต้องไปดู เพราะฉะนั้นข้อคำว่า must จะใช้ความคิดของตัวเองในการ บอกผู้อื่นหรือบอกกับตัวเองนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูคำว่า have to นะคะ ซึ่ง have to แปลว่าต้อง จำเป็นต้องนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่สถานการณ์เนี่ยเป็นตัวบีบบังคับ ให้เราจำเป็นต้องทำ ซึ่งตัวเราเองอาจจะไม่อยากทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎเป็นข้อบังคับนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่อยากจะทำ แต่ก็ต้องทำนะคะอ่ะเรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะ ก็คือ have to บวก verb infinitive กริยาช่องที่หนึ่งจำได้นะคะ verb infinitive นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรก I have to quit smoking. I have to quit smoking. ฉันจำเป็นต้องเลิกสูบบุหรี่คำว่า have to จำเป็นต้อง แสดงว่าเต็มใจไหมคะ น่าจะไม่เต็มใจนะคะ อาจจะโดนบังคับ แฟนอาจจะสั่งว่า เอ้ย เธอเลิกสูบบุหรี่เนาะ แล้วแต่ใจจริงแล้วเราทำไม ไม่อยากจะเลิกแต่ก็ต้องเลิกทำเพื่อแฟนเรา ใช่ไหมคะ อ่ะโอเค ต่อไปประโยคที่สองนะคะ She has to go to the hospital. She has to go to the hospital. เธอต้องไปโรงพยาบาล ค่ะ เธอต้องไปโรงพยาบาล แสดงว่าเต็มใจไปไหม ถ้าใช้ has to ไม่เต็มใจนะคะ ก็คืออาจจะเอ่อไม่อยากไปแต่ว่าโดนบังคับหมออาจจะนัดว่าให้ต้องไปนะคะ ก็เลยต้องไปตามที่หมอนัดนะคะอ่ะมานักเรียนมาดูนะคะว่าข้อสังเกตนะคะ การใช้ have to จะต้องขึ้นอยู่กับประธานด้วยนะคะ ว่าประธานเป็น I you we they และประธานที่เป็นรูปพหูพจน์นะคะ เราจะต้องใช้ have to แต่ถ้าประธานเป็น he she it และประธานเอกพจน์เเราจะต้องใช้คำว่า has to แต่ถ้าอยู่ในรูปอดีต เราก็จะใช้คำว่า had to เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับ must นะคะ must จะใช้กับประธานทุกตัวนะคะ แต่ว่า have to จะต้องขึ้นอยู่กับประธานด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า รูปประโยคบอกเล่าและคำถาม must กับ have to ทำไมมีความคล้ายคลึงกันนะคะ แทบแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นประโยคปฏิเสธ มันจะเกิดความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธจะต้องเติมอะไรนักเรียนทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ เติม not นะคะ ก็จะเป็น must not หรือรูปย่อนะคะก็คือ mustn't ซึ่งแปลว่าต้องไม่นะคะ ถ้าต้องไม่เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นกฎ เป็นข้อบังคับ ซึ่งถ้าเป็นกฎเป็นข้อบังคับเราทำได้ไหมคะทำไม่ได้นะคะ ก็คือห้ามทำนะคะ ถ้างั้นเรามาดูโครงสร้างประโยคกันเลยนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือ mustn't บวก verb infinitive ก็คือกริยา ช่องที่หนึ่งถูกต้องไหมคะจำได้ไหมกริยาช่องที่หนึ่ง verb infinitive นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ You must drink if you're going to drive. คุณต้องไม่ดื่มเหล้าถ้าคุณจะขับรถ ถ้าดื่มโดนจับแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผิดกฎทำได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าทำนะคะ ต่อไป uh, you must cross the road when there is a red light ก็คือคุณต้องไม่ข้ามถนนเมื่อมีสัญญาณไฟแดงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณไฟแดง นักเรียนต้องห้ามข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกฎนะคะ นักเรียนต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เรามาดูรูปปฏิเสธของคำว่า have to กันนะคะ ว่าถ้าเป็นรูปปฏิเสธเราต้องใช้อะไรนะคะะรูปปฏิเสธเราจะใช้คำว่า don't have to หรือ doesn't have to ซึ่งมีความหมายว่าไม่จำเป็นต้องอถ้าไม่จำเป็นต้องแสดงว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะคะ ซึ่งต่างจาก have to ในประโยคบอกเล่านะคะ อันนั้นคือเหมือนเราต้องทำโดยการถูกบังคับให้ทำนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือ don't have to หรือ doesn't have to บวก verb infinitive ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งยังจำได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อสังเกตนะคะว่ารูปปฏิเสธและคำถามของ have to เราจะต้องใช้อะไรคะอ่าถูกต้องค่ะ เราต้องใช้ verb to do ก็คือ do กับ does เข้ามาช่วยในประโยคนะคะ แต่จะใช้ don't have to หรือ doesn't have to ก็ต้องขึ้นอยู่กับ subject หรือประธานอีกทีหนึ่งนะคะอ้าวเรามาดูรูปประโยคนะคะ I don't have to clean my room every day. ฉันไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดทุกวัน เห็นไหมคะ ก็คือใช้ don't have to แสดงว่าไม่จำเป็นต้องทำหรือจะทำก็ได้ ก็คือมีตัวเลือกให้ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ด้วยนะคะ ดูประโยคที่สอง He doesn't have to wear a suit to work, but he usually does. เขาไม่จำเป็นต้องใส่สูทไปทำงานก็ได้ แต่เขาก็ใส่ไปเป็นปกติ เห็นไหมคะว่าจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ มีอะไรสงสัยไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ตอบกันได้หรือยังคะว่า must กับ have to ใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้านักเรียนทราบแล้วครูฝนมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะ สิบ ข้อ และท้ายนี้ครูฝนก็ฝากข้อคิดดีๆ ให้กับนักเรียนได้ฟังนะคะ The best preparation for tomorrow is doing your best today.
การเตรียมความพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็คือการทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you later. Bye. เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ